สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกถึงเรื่องราวของ e-Bio Fuel Cell สุดยอดนวัตกรรมเชื้อเพลิง ไปชมกันเลยครับ Nissan พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าพลังงานเซลล์เชื้อเพลิงแบบออกไซด์แข็ง หรือว่า Solid Oxide Fuel-Cell ที่เรียกย่อๆกันว่า SOFC แบบแรกของโลก ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากเชื้อเพลิงเอทานอลชีวภาพ SOFC นะครับ คือเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงที่สามารถรองรับกับการใช้เชื้อเพลิงได้หลากหลาย ในการทำปฏิกิริยากับออกซิเจน เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า ซึ่งรวมถึงการใช้อีทานอลและก๊าซธรรมชาติด้วย ตามปกติเมื่อพลังถูกผลิตจากระบบเซลล์เชื้อเพลิง จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แต่การใช้เอทานอลชีวภาพทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ถูกขจัดออกไปตั้งแต่กระบวนการผลิตเชื้อเพลิง ก่อให้เกิด carbon neutral cycle หรือกระบวนการทำงานที่ปราศจากคาร์บอนไดออกไซด์ นั่นคือตลอดการใช้งาน แทบจะไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลยครับ e-Bio Fuel Cell เป็นการสร้างกระแสไฟฟ้าผ่านเซลล์เชื้อเพลิง แบบออกไซด์แข็ง SOFC โดยการใช้เอทานอลแบบชีวภาพ ซึ่งเก็บไว้ในถังเชื้อเพลิงในตัวรถ โดยหลักการทำงานเหมือนกับเซลล์เชื้อเพลิง แต่การผลิตไฮโดรเจน เพื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจน จะมาจากการนำเชื้อเพลิง เอทานอลชีวภาพ มาสกัดและแปรรูปผ่านอุปกรณ์ reformer จากนั้นจึงค่อยส่งไฮโดรเจนที่ได้ เข้ามาทำปฏิกิริยาเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า และส่งให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อใช้ในการขับเคลื่อน สิ่งที่แตกต่างจากระบบเซลล์เชื้อเพลิงแบบเดิมๆ คือเซลล์เชื้อเพลิงชีวภาพ จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า SOFC เปรียบเสมือนกับแหล่งพลังงาน ซึ่งจะทำหน้าที่ผลิตกำลังไฟฟ้าจำนวนมาก เพื่อช่วยให้ตัวรถสามารถแล่นได้ในระยะทางที่ไกลขึ้น ซึ่งจากการทดสอบในการขับด้วยความเร็วคงที่ รถยนต์ที่ใช้ระบบนี้ สามารถแล่นได้ระยะทางใกล้เคียงกับที่รถยนต์เครื่องเบนซินทำได้ ต่อการใช้น้ำมันหนึ่งถัง หรือมากกว่า หกร้อย กิโลเมตร ซึ่งเราสามารถสรุปข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้า จากเซลล์เชื้อเพลิงเอทานอลชีวภาพได้ดังนี้ครับ หนึ่ง สะดวกในการใช้งาน เพราะใช้เชื้อเพลิงจากเอทานอลผสมน้ำ สามารถใช้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเดิมได้ สอง การผลิตไฮโดรเจนมาจากการเปลี่ยนรูปของเอทานอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเอทานอลที่ผสมน้ำ ต่างจากการเติมก๊าซไฮโดรเจน ที่ต้องใช้สถานีที่ต้องการความปลอดภัยสูง สาม พลังงานไฟฟ้าถูกสร้างขึ้นจากแผงเซลล์เชื้อเพลิง ที่ได้จากการเปลี่ยนรูปของปฏิกิริยาระหว่างไฮโดรเจนและอากาศ สี่ พลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจะชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่ และนำไปขับเคลื่อนมอเตอร์ของรถยนต์ ยิ่งไปกว่านั้น รถยนต์แบบ e-Bio Fuel-Cell ยังมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งก็รวมถึงการขับเคลื่อนแบบไร้เสียง การออกตัวที่ทันใจ ช่วยทำให้ผู้ขับขี่สามารถสัมผัสความสนุกสนาน และความสะดวกสบายแบบเดียวกับที่พบได้ในรถยนต์พลังไฟฟ้าครับ ในอนาคตนะครับ เทคโนโลยี e-Bio Fuel-Cell จะได้รับการพัฒนาให้มีความเป็นมิตรกับผู้ใช้งานมากขึ้น การผสมเอทานอลเข้ากับน้ำนั้น มีกระบวนการที่ง่ายกว่า และปลอดภัยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อเพลิงอื่นๆทั้งหมดที่มีอยู่ และยังขจัดข้อจำกัดทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการต้องสร้างระบบสาธารณูปโภคใหม่ๆ ขึ้นมารองรับกับการใช้งานอีกด้วยครับ แล้วกลับมา X-Ray กันได้ใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ